ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ปอกแป๊กปอกแป๊กครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปซูมกันนะครับผม โดยที่เราจะไม่ซูมแบบธรรมดาครับ ซูมดูบรรยากาศครับ ซูมที่ห้องพระนะครับ ตอนตีสามนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีสามนะครับ เดี๋ยวให้ดูเวลานะครับ นี่ครับ ตีสามสิบเอ็ดนาทีนะครับผม เราจะมาซูมที่ห้องพระกันนะครับ ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหมครับ ตอนตีสามพูดแล้วขนลุกครับ เดี๋ยวเราจะมาซูมน้องกุมารกันดูนะครับผม นี่เป็นน้องกุมารนะครับ แล้วน้องกุมาร มีน้องกุมารอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดองค์นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองซูมดูนะครับ ลองดูองค์แรกเลยครับ ครับ องค์แรกนะครับ อองค์นี้ชื่อน้องเงินนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาซูมดูน้องเงินกันดูนะครับ ลองดูเลยครับ นี่ครับ อืม อันนี้เห็น อันนี้เห็นหน้านะครับ หน้านะครับ อันนี้เป็นหน้านะครับ โอ้ สีสวยงามมากครับ ท้องนะครับ ผมนะครับ ล้นเกล้าไว้นะครับ อันนี้เป็นตาจมูก ปากนะครับ อันนี้เป็นทองครับ <laughs> อันนี้เป็นทองนะครับ ทองที่ซื้อให้น้องกุมารนะครับ อันนี้เป็นฐานนะครับ ลองดูตรงฐาน ตรงตูดฐานดูนะครับ อืม โอเค สวยงามมาก น้องกุมารน้องเงินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูองค์ต่อไปนะครับ อันนี้องค์หนึ่งนะครับ ชื่อน้องสีสุขนะครับผม เรามาดูกันนะครับ ว่าน้องสีสุขหน้าตาใกล้ๆจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นจมูกตา ม แป้งครับ ส่องไปขนลุกไปครับ บรรยากาศ บรรยากาศตอนตีสามก็เงียบครับผม นี่เป็น ส่วนหัวนะครับ ดูด้าน ดูชื่อนะครับผม ดูชื่อ วัดสามงามนะครับ ฐานก็จะเขียนไว้ว่าวัดสามงามนะครับ เป็นตัวย่อครับไม่แน่ใจครับ อืม ก็ผ่านไปนะครับ ต่อไปเราจะมาดู น้อง มหาลาภกันนะครับผม นี่นะครับ น้องมหาลาภครับ อืม น้องมหาลาภขี่ควายธนูครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ใกล้ๆจะเป็นยังไงครับ อันนี้เป็น ตานะครับ ตา ด้านนี้ก็เป็นตาอีกข้างหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นปากครับ อืม ปากแดงเลยครับ อืม มาดู ควายธนูบ้างครับ ดูดูตาตา อืม อืม แล้วมาดูอักขระ ที่ลง ไว้นะครับผม นี่ครับ อืม นี่ครับ ว้าว อืม โอเคครับผม หนักมากครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาส่องพระกันบ้างครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาส่องพระในกล่องนี้นะครับ มีเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวลองเลือกดูครับว่าจะเอาอะไรดีครับ เอาในนี้แล้วกันครับ ตอนนี้ตีสามนะครับผม ตีสามในห้องพระนะครับ มีเสียงอะไรครับ ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ปอกแป๊กปอกแป๊กครับ อ้าวมาอีกแล้วครับ เสียง อ๋อเสียงฝนตกครับตอนนี้ฝนกำลังตกครับผมฝนเริ่มจะตกครับ ปอกแป๊กปอกแป๊กมาครับ ขนลุกนะครับตอนนี้ แล้วพระปิดตาแล้วนะผม พระปิดตาครับ ส่องพระตอนตีสามครับ เรามาดูมาดูพระปิดตากันนะครับ โอ้โห นี่ เห็นหมดเลยครับเส้นใยครับ นะครับอันนี้เป็นส่วน ส่วนหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลังนะครับ นี่ครับ เขียนไว้ว่าดูไกลๆนะครับของวัดบ้านไร่นะครับ ของหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่นะครับ นี่ครับด้านหลังครับ นี่ครับเขียนว่า วัด บ้าน ไร่นะครับผม สวยงามมากครับ จบไปนะครับกับการซูมนะครับส่องพระตอนตีสามนะครับผม ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมตอนตีสามนะครับ ส่องพระในห้องพระนะครับดูบรรยากาศครับ แบบว่า วังเวงมากครับผม ก็ถ้าใครอยากให้ซูมอะไรนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ